สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องจ้ะพี่จ๋าพี่พี่จ๋า พี่พี่คนไหนสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์มาได้นะคะ พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ 084-065-9180 จ้ะมาจากพี่รายการแรก รายการแรกเป็นเขาเรียกว่าชูชกนะคะพี่นะคะ นี่ได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่นะคะ เขียนว่ารวยให้เพลินนะตองห้าพี่นะคะ แล้วก็เขียนว่าวัดอะไรเนี่ย วัดป้อม รามันนะคะพี่นะคะ พี่ตามภาพนะพี่หนูขอไว้ที่800 บาทพอจ้ะนะคะ อันนี้คือสภาพใต้ฐานนะพี่นะนะคะ นี่คือสภาพใต้ฐานเนี่ย ได้มาสดๆร้อนๆนะคะ พี่ได้มาถึงก็รีบอัดคลิปให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชากันเลยนะ800 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นชูชกเนาะเขาเรียกว่าชูชกหรือเปล่าคะพี่นะคะ ตามสภาพนะนะคะพี่ ภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเนี่ยค่ะ800 บาทพี่ปลายทาง50 บาท พี่จ๋ามีด น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยพี่นะคะ ปอกก็จะเป็นนะคะแกะเป็นสิ่งนะลวดลายตามภาพพี่ แล้วก็ตรงด้ามจับเช่นกันพี่นะคะ หลวงพ่อกวยนะคะพี่นะนะคะ ตามสภาพนะนะคะพี่ ตามสภาพนะนะคะ สภาพด้านในพี่จ๋า เนี่ยค่ะ เก่ามากพี่เล่มนี้ขอไว้ที่ 2,000 บาทพี่เล่มนี้ขอไว้ที่ 2,000 บาทราคาต่อรองได้พี่เป็นทรงปลายแหลมราคาต่อรองได้พี่จ๋าอยากจะบอกว่าสวยงามมากพี่นะคะ ตามสภาพเป็นนะพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์พี่นะคะ ใบมีดก็จะเป็นอย่างนี้พี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อกวยหรือหลวงพ่อเดิมนะพี่นะถ้าพูดผิดอย่างไรต้องกราบขออภัยพี่นะหนูกราบเอาขออภัยเป็นอย่างสูงจ้ะพี่นะคะ ตรงด้ามนะพี่นะคะ อันนี้หนูไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะพี่พี่ดูเราเองนะหนูไม่มั่นใจพี่จ๋าหนูมันไม่มั่นใจนะว่าเป็นเนื้ออะไรพี่นะคะหนูให้ในราคา 2,000 บาทพี่ 2,000 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะมีดเล่มนี้ต่อรองราคาได้นะพี่นะมีดเล่มนี้ต่อรองราคาได้พี่นะคะ 2,000 บาทนะ 2,000 บาทค่ะพี่ขาเก่ามากสวยงามมากอันนี้ก็ไม่ทราบเนื้อพี่ให้ราคา800 บาทพอจ้ะ นะคะเป็นกำไรนะพี่นะเป็นกำไรข้อมือพี่นะคะ800 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาท ส่วนรายการจะเป็นของหลวงพ่อกวยพี่ วัดโกสิตารามนะพี่นะเป็นตลับสีผึ้ง อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทพี่นะคะ 1,000 บาทนะมีพระศิวลีมีสมเด็จมีนางกวักมีกุมารพี่แล้วตะกรุดดอกเล็ก1 ดอกแล้วอันนี้ก็แผ่นอะไรไม่รู้ 1,000 บาทจ้ะ ปลายทาง50 บาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งให้สินค้าให้ฟรีจ้ะ หลวงพ่อกลวยอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าสลอดกอหรืออะไรลืมหนูก็จำไม่ได้พี่นะอันนี้จะเป็นของสมเด็จโตพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ลูกกลมๆนี่ขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะนะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่700 บาทปลายทาง50 บาทส่วนรายการจะเป็นมีดจะพี่จ๋าได้มาคู่กันนะพี่นะได้ทั้งมีดทั้งลูกกลมๆอันนี้ขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันพี่นะคะ นี่สภาพมีดด้านในพี่นะคะ เก่ามากพี่สวยงามมากนะพลอยเพชรเม็ดโตๆพี่นะคะเป็นของสมเด็จโตนะตามสภาพนะพี่นะภาพไม่ชัดแอดไลน์พี่นะคะ700 บาทจะพี่ปลายทาง50 บาทนะส่วนรายการนี้จะเป็นตะกรุดดอกยาวหลวงพ่อทบ นี่ขอไว้ที่900 บาทพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะพี่นะมีอยู่3ห่วงพี่นะคะ1ห่วง2ห่วงแล้วก็3ห่วงพี่นะคะ ยาวนะพี่นะยาวอยู่พี่ยาวอยู่นะคะ900 บาทพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบส่วนอันนี้ไม่ทราบที่พี่ขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะ อันนี้ไม่ทราบเขาเรียกว่าอะไรพี่นะตามสภาพจ้ะ แล้วก็ไม่ทราบเนื้อด้วยพี่นะคะ หลังยันแล้วค่ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะตะกรุดอันนี้ก็ไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้700 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะ เนี่ยค่ะ เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบหลวงพ่อพี่700 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทองสุข อันนี้600 บาทพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าหลวงพ่อทองสุขนะ600 บาทส่วนจะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่สุข เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่สุขพี่วัดปากคลองมะขามเฒ่าอันนี้600 บาทเช่นกันพี่นะคะ ตะกรุดพร้อมเหรียญนะพี่เก่ามากพี่แล้วก็สวยงามมากด้วยนะคะ นะคะพี่ ตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่สุขนะฮะ600 บาทแพะนี่ขอไว้ที่1,500 บาทจ้ะ แพะนี่ขอไว้ที่1,500 บาทพี่มีรอยจานนะ นะคะพี่ เพราะอ่ำหรือเปล่าพี่ไม่มั่นใจนะได้มาสภาพแบบเริ่มกรอบเก่าพี่ ได้มาแบบสภาพเริ่มกรอบเก่าพี่นะคะสวยงามมากนะคะรายการนี้1,500 บาทนะส่วนรายการนี้พี่พระอะไรเอ่ยไม่ทราบ นะคะ นี่คือใต้ฐานพี่หนูไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรพี่นะเนื้อสวยงามมากพี่อันนี้ขอไว้ที่900 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่900 บาทนะพี่นะหนูไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรเหมือนเชียงรุ้งไม่ใช่ไม่มั่นใจไม่รู้ค่ะพี่นะคะ องค์นี้900 บาทพี่เนื้อสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะพี่นะส่วนตัวเองหนูก็บอกมาในสภาพนี้พี่ดูสภาพใต้ฐานด้านในพี่นะคะ หนูได้มาสภาพนี้นะพี่นะองค์นี้900 บาทจ้ะพี่จ๋า900 บาทนะส่วนรายการนี้พี่กลมๆ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทพี่นะคะเขย่ามีเสียงกิ่ง เขย่ามีเสียงกิ่งนะพี่นะ600 บาทจ้ะนะคะ ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่600 บาทจ้าส่วนรายการนี้พี่ ขอไข่จ้ะพี่นะคะมีรอยจานสวยงามมากพี่ 1,500 บาทจ้ะ รายการนี้ 1,500 บาทพี่ดูความเก่าจ้ะพี่ดูความเก่านะสวยงามมากภาพไม่ชัดพี่ไลน์พี่จ๋า 084-065-9180 พี่ 1,500 บาทจ้ะอันนี้งอแกะพี่งอแกะเป็นคุดนะ 1,500 บาทเช่นกันพี่นะคะราคาต่อรองได้นะพี่นะราคาต่อรองได้พี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบค่ะพี่ เป็นลูกอะไรนะคะเดี๋ยว เหมือนเขาเขียนอ๋อปูสุกพี่500 บาทจ้ะ ลูกอะไรไม่รู้แต่เขียนว่าของปูสุกนะพี่นะหนูก็อ่านตามที่เขาเขียนพี่นะคะ500 บาทจ้ะอันนี้พี่หลวงพ่ออะไรเอ่ย หลวงพ่ออะไรไม่รู้พี่ด้านหลังมีตะกรุด ด้านหน้าเป็นภาพถ่ายด้านหลังตะกรุด3 ดอก3 สีพี่500 บาทจ้ะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรพี่นะคะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ก็500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าปากน้ำนี้ขอไว้ที่900 บาทนะพี่นะปากน้ำนี้ขอไว้ที่900 บาทพี่อยากจะบอกว่าเก่ามากแล้วก็สวยงามมากอยากจะบอกว่าเก่ามากแล้วก็สวยงามมากพี่รายการนี้900 บาทพี่เป็นปากน้ำนะมาจากพี่จ๋า ท้าวเวสสมเด็จ ท้าวเวสพี่อีกฝั่งเป็นสมเด็จด้านหลังจะเป็นท้าวเวสแล้วก็มีพลอยเพชรเม็ดโตๆพี่องค์นี้500 บาทนะพี่นะหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสมเด็จอะไรนะคะพี่ขาแต่ด้านหลังจะเป็นท้าวเวสนะ500 บาทจ้ะสมเด็จองค์ที่1พี่นะคะ มาจับขอบอย่างนี้จ้ะพี่มาจับขอบอย่างนี้นะคะพี่องค์ที่1 500 บาทจ้ะองค์ที่2ก็เช่นกันพี่องค์ละ500 บาทจ้ะพี่จะปิดองค์ที่1หรือพี่จะปิดองค์ที่2สามารถแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะพี่นะคะอันนี้คือองค์ที่2นะแม่ค้าได้มาสภาพนี้พี่500 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทวดจ้ะพี่เก่าๆสวยๆนะด้านหลังจะเป็นหลังคอกหมูนะพี่นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะพี่หลังคอกหมูนะองค์นี้500 บาทจ้าเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะพี่องค์นี้500 บาทนะหลังยันพี่เก่ามากแล้วก็สวยงามมาก องค์นี้500 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเดิมพี่ขายตามสภาพนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมพี่นะคะวัดหนองโพพี่องค์นี้ก็500 บาทเช่นกันพี่นะคะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเหรียญหลวงพ่อแดงพี่เนื้อสีทองแต่ไม่ทราบว่าทองอะไรพี่นะ องค์นี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่เก่ามากสวยงามมาก500ไม่ใช่ขออภัยพี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่นะทรงเหมือนหลวงพ่อแดงเลยอันนี้500 บาทจ้านี่ค่ะเดี๋ยวหลวงพ่อแดงอยู่นี่ อันนี้600 บาทนะพี่นะขออภัยพี่นะคะหลวงพ่อแดงพี่เลื่อมกรอบเก่าพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังตามสภาพนะองค์นี้600 บาทจ้าส่วนรายการจะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยพี่เนื้อจะออกสีทองแต่ไม่ทราบทองอะไรพี่หลังยันอันนี้500 บาทนะพี่นะ องค์นี้500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่จ่าหลวงพ่อทวดพิมพ์ฉลุจับขอบพี่ องค์นี้500 บาทเช่นกันพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะพี่500บาทจ้ะส่วนรายการนี้หลวงพ่ออีฉลุพี่จับขอบจะ500บาทเช่นกันพี่นะคะปลายทาง50บาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบพี่นะคะ น่าจะห่วงเชื่อมมั้งคะพี่นะคะ องค์นี้500บาทนะพี่นะปลายทาง50บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่500บาทจ้า สภาพเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่นะคะ องค์นี้500บาทจ้ะพี่หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่500บาทเช่นกันพี่จ๋านะคะ ปลายทาง50บาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์ตามแม่ค้าไม่ทันพี่ add ไลน์นะคะพี่084-065-9180เป็นหลวงปู่สุหนุมานแบกแท่นหรือเปล่าคะพี่นะคะองค์นี้ก็500บาทนะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ เก่ามากแล้วก็สวยงามมากพี่นะคะ นี่ องค์นี้500บาทนะพี่นะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อทาบด้านหลังจะเป็นสีผึ้ง500บาทจ้ะ ปลายทาง50บาทจ้ะพี่เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ห่วงเชื่อมนะ รายการนี้ไหมคะไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้พี่500บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อเดิมลายธงชาติจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานนะพี่มีรอยจานนะนะคะ องค์นี้ก็500บาทจ้ะพี่พี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ เก่ามากแล้วก็สวยงามมากพี่500บาทจ้ะ พระรอดวันนี้ได้มา2องค์นี้คือองค์ที่1พี่นะคะ อันนี้คือองค์ที่1นะตามภาพนะพี่นะส่วนตัวเองแม่ค้าได้มาสภาพนี้องค์นี้500บาทจ้า ส่วนองค์ที่2ค่ะพี่ราคาเท่ากันนะพี่จะปิดองค์1องค์2พี่สามารถแจ้งแม่ค้าได้เลยนะนะคะพี่ตามภาพนะพี่นะองค์นี้ก็500บาทจ้ะคุณแผนปู่ทิมพี่องค์เล็ก500บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังมีตะกรุด1ดอกนะพี่ตามสภาพนะเพราะส่วนตัวเองหนูก็มองมาได้สภาพนี้จ้ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำพี่500บาทจ้ะพี่นะคะ เก่ามากพี่นะคะ แล้วก็สวยงามมากด้วยพี่500บาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่นะคะ500บาทนะพี่นะ ปลายทาง50บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักของช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะไม่ว่าลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่นะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า